ผลลัพธ์กว่า 80% มาจากการกระทำเพียงแค่ 20% เพียงเท่านั้นครับ ฉะนั้นถ้าหากเราโฟกัสไปที่ 20% ที่ว่าและปรับให้มันดีขึ้นครับ ผลลัพธ์กว่า 80% นั้นก็มีโอกาสที่จะปรับดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดด้วยเช่นกัน แก่นแท้ของกฎ 80-20 นั้นไม่ได้ยึดติดอยู่ที่ตัวเลขที่สามารถรวมกันได้ 100% นะครับ แต่มันอยู่ที่การลงแรง ลงเวลา และอาจจะรวมไปถึงเงินทุนด้วย ลงสิ่งเหล่านี้ไปกับสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ ปัญหาทั่วๆไปที่เทรดเดอร์เรามีนั้นก็มีตั้งหลายด้านนะครับ ทั้งด้านอารมณ์และนิสัย ด้านแผนการเทรด กลยุทธ์การเทรด ปัญหาเกี่ยวกับโบรกเกอร์ ปัญหาเกี่ยวกับการจัดการด้านการเงิน และปัญหาเกี่ยวกับด้านข้อมูลทางเศรษฐกิจ ถ้าเหล่านี้คือปัญหาของคุณ ผมถามสั้นๆ ง่ายๆครับ คุณจะเลือกแก้ปัญหาด้านไหนเป็นอันดับแรกก่อน ด้านอื่นๆของชีวิตครับ เราก็สามารถปรับใช้กฎ 80-20 มาช่วยแก้ปัญหาได้ด้วยเช่นกัน ทำยังไงได้บ้าง เราไปดูกันครับ
Uhas เรามีบริการให้ Signal แล้วนะครับ โดยเรานั้นร่วมเป็น partner กับสุดยอดเทรดเดอร์ทั่วโลก เพื่อให้สมาชิกของเรานั้นสามารถที่จะเข้าถึงเครื่องมือที่ช่วยในการซื้อขายได้ดีที่สุด และสามารถที่จะเข้าถึงเครื่องมือเหล่านี้ได้ฟรี เพราะถ้าเอาตรงๆนะครับเทรดเดอร์ที่เราไปร่วม partner นั้นเขาก็มีบริการ Signal รายเดือนครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังนั้นเป็นสมาชิกกับเรา คุณผู้ฟังจะสามารถที่จะประหยัดเงินของคุณผู้ฟังไปได้ปีละหลายหมื่นบาทเลยทีเดียว เพราะเราทำสัญญาเพื่อที่จะให้เทรดเดอร์สมาชิกของเราในประเทศไทยและประเทศลาวนะครับสามารถที่จะใช้บริการเหล่านี้ได้ฟรี ไม่ใช่แค่บริการ Signal เท่านั้นนะครับที่คุณผู้ฟังจะได้รับในการเป็นสมาชิกกับเรา เรายังมีบริการอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับสำหรับสมาชิกของเรา ไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ในการเข้าร่วมกิจกรรมแข่งเทรดบัญชี demo ลงทะเบียนเงินปลอมเพื่อมาพิชิตรางวัลเงินจริง ซึ่งมีเงินรางวัลรวมมากกว่า 7 ล้านบาทเลยนะครับและยังมีบริการ rebate คืนค่า spread ให้กับสมาชิกของเรา และบริการอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับที่จะมาในเร็วๆนี้ ผมมีเวลาประชาสัมพันธ์เพียงแค่1นาทีดังนั้นเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังสนใจอยากที่จะเป็นสมาชิกกับเราสามารถที่จะติดต่อแอดมินของเราได้เลยครับที่ Line @uhas Thailand เพราะการเป็นสมาชิกของเราไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ
uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับพวกเรา uhas.com และผมปาร์ควรากรอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมชวนคุยเรื่องกฎ 80-20 ครับ เป็นเหมือน Magic Number ในโลกใบนี้นะครับ กฎของการทำน้อยได้มากครับ ซึ่งเรื่องราวต่างๆนั้นเริ่มต้นที่คนคนนี้ครับ Vilfredo Pareto ครับ ชายผู้ชื่นชอบการปลูกถั่วครับ ใน 100% ของถั่วที่เขาปลูกนะครับ สมมุติว่าเขาปลูก 100 กระถาง เขาได้สังเกตเห็นว่า 20 กระถางที่เขาปลูกเนี่ยสามารถผลิตผลผลิตของเขาเนี่ยก็คือถั่วนั่นเองใน 100% เนี่ยเขาสามารถรวบรวมได้กว่า 80% เลยจากถั่วแค่ 20% ที่เขาปลูกเพียงเท่านั้นครับ จุดนี้เองครับเขาจึงสังเกตเห็นตัวเลข Magic Number ตรงนี้ครับก็คือ 80 20 นะครับเขาจึงได้เอาตัวเลขนี้ไปลองสังเกตดูกับเรื่องอื่นๆดูบ้าง อย่างเช่นเรื่องของทรัพย์สินและที่ดินในประเทศอิตาลีครับ กว่า 80% ของทรัพย์สินและที่ดินในอิตาลีนั้นถูกครอบครองโดยคนส่วนน้อยเพียงแค่ 20% เท่านั้นในอิตาลีครับ เอาง่ายๆครับ คนส่วนน้อยครอบครองทรัพย์สินและที่ดินส่วนใหญ่ของประเทศนั่นเอง นอกจาก Vilfredo Pareto ที่สังเกตเห็น Magic Number 80-20 ตรงนี้แล้วนะครับ ก็ยังมีอีกคนนึงครับ เขาชื่อว่า Dr.joseph Juran ครับ ที่ได้นำเอาตัวเลข 80-20 มาปรับใช้ ในปี 1940 ครับ Dr.joseph Juran คนนี้แหละครับ ได้นำสัดส่วน 80-20 ตรงนี้นำมาปรับใช้กับด้านต่างๆในธุรกิจของเขา โดย Dr.joseph นะครับสังเกตเห็นว่าความผิดพลาดในธุรกิจมากถึง 80% เลย มีสาเหตุมาจากปัญหาเพียงแค่ 20% เท่านั้นครับ ซึ่งเขาก็คิดต่อไปว่าถ้าหากสามารถแก้ไขปัญหา 20% ตรงนี้ได้ครับ ภาพรวมของธุรกิจของเขากว่า 80% ก็จะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด จูแรนเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า The Vital Few The Trivial Many แปลเป็นไทยง่ายๆว่าสิ่งสำคัญมีเพียงเล็กน้อย และสิ่งไม่สำคัญมีอยู่มากมาย เรื่องราวเหล่านี้ครับฉายภาพให้เราเห็นว่าสัดส่วนตัวเลข 80 ต่อ 20 นั้นเป็นสัดส่วนที่มีอยู่จริง และเราสามารถสังเกตเห็นได้ในหลายๆด้านในชีวิตประจำวันของพวกเราของคนเราครับ ยกตัวอย่างเช่น เหตุของการกระทำเพียงเล็กน้อยนำไปสู่ผลลัพธ์ส่วนใหญ่ คล้ายๆกับหลักของ Butterfly Effect ครับ นอกจากนั้นครับก็ยังมีเรื่องของผู้คนส่วนน้อยจำนวนน้อย ครอบครองทรัพย์สินส่วนใหญ่ ซึ่งมีให้เห็นได้ในหลายๆประเทศทั่วโลก ในประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่เห็นได้ชัดนะครับว่ามีคนส่วนน้อยครอบครองทรัพย์สินและที่ดินส่วนใหญ่ของประเทศครับ แนวคิดนี้ครับมีชื่อว่า The 80-20 Rules กฎ 80-20 ครับ แนวคิดนี้ครับถูกนำไปปรับใช้ในหลายๆกรอบมุมมองนะครับทั้งด้านของธุรกิจ ด้านเศรษฐกิจ และชีวิตประจำวันรวมถึงด้านอื่นๆอีกด้วย โดยหลักใหญ่ใจความเนี่ยคือการจัดลำดับความสำคัญทั้งหน้าที่ทั้งทรัพยากรที่มีในด้านต่างๆนะครับ ลงไปกับส่วนที่มีความสำคัญ มีศักยภาพในการสร้างผลลัพธ์ที่ดีที่สุดได้ครับ ตัวอย่างของกฎ 80-20 นะครับที่นิยมเอามาใช้ในด้านธุรกิจนะครับ อย่างเช่นเราเอากฎนี้ครับมามองในมุมมองของรายได้ของบริษัทครับ ถ้าหากเรามองว่า กว่า 80% ของรายได้ของบริษัทนั้นมาจากลูกค้าเพียงแค่ 20% เท่านั้น ด้วยมุมมองนี้ครับจะทำให้บริษัทนั้นโฟกัสไปที่กลุ่มลูกค้า 20% ครับที่เป็นรายได้หลักของบริษัท สิ่งต่อไปที่จะเกิดขึ้นคือการให้บริการสุดพิเศษแก่กลุ่มลูกค้า 20% ตรงนี้แหละครับ ซึ่งมันจะช่วยให้สามารถรักษากลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้เอาไว้ได้เป็นอย่างดี เป็นรายได้หลักของบริษัท บริษัท ก็จะเพิ่มโอกาสในการดึงดูดลูกค้า ประเภทนี้ลักษณะคล้ายๆแบบนี้กับกลุ่ม 20% ของพวกเขาเนี่ยเข้ามาได้อีกมากยิ่งขึ้นนะครับ และสามารถบริหารจัดการทรัพยากรที่มีอยู่ทั้งแรงทั้งเวลาทั้งเงินทุนนะครับ ลงไปกับสิ่งที่มีประสิทธิภาพเกิดประโยชน์ต่อบริษัทได้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง แต่ถ้าเป็นมุมมองของคนธรรมดากันบ้างล่ะครับ คนทำงานทั่วๆไปเราคงต้องพูดถึงเรื่องของ productivity ใช่ไหมครับ ถ้าเรามองด้าน productivity นะครับ มองว่า 80% ของ productivity นั้นจะดีขึ้นได้ จากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของคนเราเพียง 20% เท่านั้น ทีนี้เรามาลงรายละเอียดกันครับว่าพฤติกรรมของคนเราในภาพ 100% มีอะไรบ้าง ถ้าเรามองพฤติกรรมเป็นเรื่องของกิจวัตรประจำวัน กิจวัตรประจำวันของเราก็น่าจะมีในเรื่องของด้านการกิน การพักผ่อน การออกกำลังกาย เรื่องของความสัมพันธ์ ทั้งความสัมพันธ์กับตัวเอง ความสัมพันธ์กับครอบครัว กับเพื่อน และความสัมพันธ์กับผู้อื่นนะครับ และอีกด้านสุดท้ายก็คือเรื่องของการทำงานครับ การทำงานก็มีทั้งการลงมือทำงานใช่ไหมครับ วางแผนและการประชุม สมมุตินะครับว่าณปัจจุบัน productivity ของเรานั้นมันแย่ลงอย่างเห็นได้ชัด และเราต้องการที่จะปรับให้มันกลับมาดีเหมือนเดิม หรือว่าดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ เราจะนำกฎ 80-20 เข้ามาปรับใช้ได้อย่างไร มาดูกันครับ อันดับแรกครับ เรามองหาสาเหตุของการกระทำให้ได้ก่อนครับ ถ้าเรามองภาพรวมเป็น 100% เราจะได้ทั้งหมด 5 เรื่องหลักๆนะครับ อย่างผมมองได้ 5 เรื่อง เรื่องแรกครับ เรื่องการกิน เรื่องที่ 2 การพักผ่อน เรื่องที่ 3 การออกกำลังกาย เรื่องที่ 4 เรื่องความสัมพันธ์ และเรื่องที่ 5 เรื่องของการทำงานครับ แต่ละเรื่องครับ มีเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 20% ครับ ต่อไปครับเราลองมาทบทวนตัวเองนะครับ นี่คือขั้นที่2นะครับ ทบทวนตัวเอง เช็คตัวเอง สัมภาษณ์ตัวเองครับว่าเรื่องไหนแย่ เรื่องไหนควรจะได้รับการแก้ไขปรับให้ดีขึ้น เป็นเรื่องแรกเลยครับ และจากนั้นครับ 3 เราจะโฟกัส ลงแรง ลงมือ ปรับแก้ไขเรื่องนั้นให้ดีขึ้นครับ สมมุติว่าผมเล็งเห็นว่าการพักผ่อนของผมมันค่อนข้างแย่ ผมนอนเพียงแค่ 5-6 ชั่วโมงต่อ 1 วันเท่านั้นนะครับ และนี่ผมมองว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้ productivity ของผมแย่ตามไปด้วย ฉะนั้นครับ เราจะปรับพฤติกรรมการพักผ่อนของเราได้อย่างไรบ้าง เราไปดูกันครับ 1 ครับ เราตั้งเป้าก่อนว่าเราจะปรับการพักผ่อนการนอนของเราให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะเราได้ละเป้าแรกการพักผ่อนของเราจะมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นเราทำยังไงได้บ้างเรื่องแรกเราอาจจะต้องตัด สิ่งรบกวนการนอนของเราออกไปก่อนทั้งสิ่งที่สามารถส่งเสียงดังได้สิ่งที่สามารถส่องแสงได้โทรศัพท์นาฬิกาแสงไฟจากเครื่องปรับอากาศอย่างเงี้ยครับเพื่อให้มั่นใจว่าสภาพที่เรานอนอยู่นั้นจะไม่มีสิ่งรบกวนนะครับนอกจากนั้นยังมีเรื่องของอุณหภูมิห้องด้วยเช่นกันนะครับบางคนเปิดแอร์บางคนเปิดพัดลมนะครับก็พยายามตัดสิ่งที่รบกวนออกไปและปรับสภาพการนอนให้เหมาะสมต่อการพักผ่อนให้ได้มากที่สุดนอกจากการนอนแล้วใช่ไหมครับ เรื่องของการพักระหว่างวันนี้ก็สำคัญด้วยเช่นกันนะครับในช่วงเวลาพักครับคุณผู้ชมเป็นอย่างนี้ไหมครับ พักนะร่างกายนะพักแต่ว่าในหัวสมองของเราอ่ะไม่ได้พักเลยในหัวสมองของเรายังคิดเรื่องงานวนไปเรื่อยๆอย่างนั้นมีความแบบอยู่ในพะวงของการคิดงานเป็นอย่างนี้กันหรือเปล่าครับการพักผ่อนเพียงครึ่งๆกลางๆแบบนั้นอาจจะทำให้คุณภาพการพักของเรามันแย่มันไม่เต็มประสิทธิภาพทำให้ช่วงเวลาที่เรากลับไปทำงานต่อ มันก็ไม่ดีขึ้นอย่างที่ควรเป็นครับส่วนเรื่องการกินการออกกำลังกายเรื่องความสัมพันธ์และการทำงานถ้ามันยังไม่ใช่เรื่องที่ควรจะปรับแก้ไขเป็นอันดับแรกใช่ไหมครับเราคงมันเอาไว้อย่างนั้นครับรักษาสภาพมันให้ดีเท่าเดิมเอาไว้ให้ได้แต่ต้องบอกว่าห้ามเมินเฉยต่อมันเด็ดขาดนะครับ ถ้าเราเมินเฉยต่อมันมันอาจจะแย่ลงกว่าเดิมและกลายเป็นปัญหาใหม่ที่เราต้องไปตามแก้ด้วยนะกลับมาที่พฤติกรรมการพักผ่อนครับเมื่อเราปรับพฤติกรรมการพักผ่อนดีขึ้นละจนเห็นผลลัพธ์ที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับจากนั้นครับ เราค่อยหันไปโฟกัสแก้ไขด้านอื่นๆตามไปด้วยจำไว้อย่างหนึ่งนะคุณผู้ชมเราไม่จำเป็นต้องแก้ไขปัญหาที่อยู่ข้างหน้าจนมันดีขึ้นถึงคำว่า perfect นะครับเพราะว่าการจะปรับให้มัน perfect ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนั้นมันอาจจะกินแรงและเวลามากจนเกินไปนะครับแต่ก่อนที่เราจะชวนเพื่อนๆเทรดเดอร์ไปดูการปรับใช้กฎ 80-20 กับวิถีของเทรดเดอร์กันนะครับเรามาลงลึกกันในรายละเอียดของกฎ 80-20 กันหน่อยครับจะได้ไม่หลงผิดจะได้ไม่ใช้มันผิดวิธีนะครับแก่นของกฎ 80-20 นั้นคือการจัดลำดับความสำคัญของงานและจัดสรรทรัพยากรที่มีอยู่โฟกัสลงไปในปัจจัยที่มีโอกาสส่งผลต่อความสำเร็จตามเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้ตามเป้าหมายที่เราต้องการมากที่สุดครับ แต่มักมีการตีความผิดอยู่บ่อยๆนะครับมักมีการเข้าใจผิดโดยตัวชื่อมันเนี่ย80 20 ใช่ไหมครับเราอาจจะเผลอมองตามหลักคณิตศาสตร์ว่า80บวก20 มันได้ 100% นี่นาฉะนั้น เราก็เลยเผลอมองไปว่าอ๋องั้นทุกเรื่องมันก็รวมๆแล้วก็น่าจะได้100นี่นะกลายเป็นว่า คนที่มองตัวเลขแบบนี้ครับกลายเป็นว่ายึดติดกับตัวเลขมากจนเกินไปมากจนถึงขั้นพยายามมองหาสาเหตุให้ครบ 100% ก่อนพยายามมองหาผลให้ครบ 100% ก่อนที่จะลงมือแก้ไขปัญหาลงมือปฏิบัติอะไรสักอย่างถ้าเรามองแบบนี้อันนี้ผิดคอนเซปต์อย่างแรงนะครับเป้าหมายของคอนเซปต์นี้จริงๆแล้วคือการกระตุ้นให้เราลงมือทำอะไรสักอย่างที่สำคัญมากที่สุดต่างหากครับโดยประโยชน์ของกฎ 80-20 นะครับให้มองง่ายๆครับว่ามันคือการทำน้อยได้มากนั่นเองขั้นตอนในการปรับใช้กฎ 80-20 มีดังนี้ครับขั้นแรกครับเรากำหนดปัญหาซะก่อนครับถอยออกมาดูเลยครับว่าในภาพรวมของปัญหาที่เราเจออยู่นั้นภาพใหญ่ของเราเรามองปัญหาทั้งหมดเนี่ยเราเห็นอะไรบ้างคิดซะว่าปัญหาทั้งหมดนั้นมันคือภาพ 100% นะครับขั้นที่2ครับเอากฎ 80-20 เข้ามาปรับใช้เอาเข้ามาจับครับ อันแรกเลยคือมองหาครับว่าอะไรคือปัญหา 20% ที่ควรจะแก้ไขเป็นอันดับแรกแก้ไขโดยด่วนครับและอะไรคือ 80% ที่สามารถคงสภาพเอาไว้แบบเดิมได้ก่อน แต่ ห้ามเมินเฉยต่อมันเป็นอันขาดนะครับและขั้นตอนที่2นี่เองครับเราอาจจะต้องใช้การวิเคราะห์เยอะหน่อยนะครับโดยกฎของ 80-20 นะครับถ้าเราเอามาจับในรอบแรกนะครับเราจะ ทำการจัดกลุ่มของปัญหา 100% ของเราได้ครับว่าอะไรคือ 20% ที่เราจะต้องเข้าไปแก้ไขเป็นอันดับแรกและอะไรคือ 80% ที่เราต้องเก็บเอาไว้ก่อนคงสภาพเอาไว้ดังเดิมก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาแก้ทีหลังนั่นเองและขั้นตอนที่3ครับเราจะเอากฎ 80-20 มาจับเป็นรอบที่2นะครับนั่นคือการแก้ปัญหาครับ ตั้งเป้าเป็นการแก้ปัญหาที่เราคัดสรรมาแล้วนั่นเองครับในขั้นตอนที่3นี่เองครับพอเราเอากฎ 80-20 มาจับในรอบที่2นะครับเราจะสามารถเห็นได้ว่าอะไรคือ pain point สำคัญหลักของเรามากที่สุดนะครับโดยการเอากฎมาจับรอบที่2เนี่ยจะช่วยให้เราสามารถทุ่มเททรัพยากรที่เรามีลงไปกับปัจจัยที่มีโอกาสสร้างผลลัพธ์ที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดอย่างมากครับทีนี้เรามามองในมุมของเทรดเดอร์กันบ้างครับว่าเราจะปรับใช้กฎนี้ได้อย่างไรบ้างชีวิตของเทรดเดอร์นั้นมักจะเจอกับเรื่องบวกๆนะครับซึ่งเป็นด้านบวกเนาะและเรื่องลบๆเรื่องแย่ๆไปพร้อมๆกันเสมอมีเรื่องท้าทายอะไรบ้างครับที่เทรดเดอร์อย่างเราเนี่ยจะเจอจากการเทรดเรื่องท้าทายที่เทรดเดอร์อย่างเราสามารถพบเจอในการเทรดได้ก็อย่างเช่นข้อมูลในตลาดที่มีมากเกินไป การตัดสินใจด้วยอารมณ์ การขาดกลยุทธ์ ขาดแผนการเทรดที่มีประสิทธิภาพ การเจอกับตลาดที่มีความผันผวนหนัก ความเสี่ยงทางด้านการเงิน และอื่นๆอีกมากมายครับ แล้วแต่ใครจะเขียนออกมาได้กี่ข้อก็ว่ากันไป ทีนี้ เราชวนเริ่มต้นกันที่จุดนี้ครับ เขียนปัญหาทั้งหมดครับ ที่เราคิดว่าเราเจออยู่ เรากำลังเผชิญอยู่นะครับ นึกออกมานะครับ และเขียนมันลงไปกระดาษเลยครับ ถ้าสมมติว่าเราเขียนออกมาได้สัก 10 ข้อ เราจะคัดให้มันเหลือน้อยลงสัก 5 ข้อก็ได้ หรือจะ คงไว้ที่ 10 ข้อก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าใครเห็นอะไรสำคัญ ขั้นตอนต่อไปคือการลงรายละเอียดครับ ถามตัวเองครับว่าข้อไหนมีความสำคัญมากที่สุด ขั้นตอนนี้เป็นการจัดลำดับความสำคัญนั่นเอง ตัวไหนมีความสำคัญมากที่สุดอย่างตัวผมเองนะครับปาร์คเองเนี่ยมีทั้งหมด 5 ข้อนะครับ 5 ข้อในที่นี้ได้แก่ 1 ครับ ข้อมูลในการประกอบการเทรดมากเกินไป ข้อมูลในตลาดเยอะเกินไปนั่นเอง 2 ครับ การตัดสินใจด้วยอารมณ์ 3 ครับ ขาดกลยุทธ์การเทรด แผนการเทรดที่มีประสิทธิภาพ 4. ตลาดผันผวนหนัก และ 5. ความเสี่ยงทางด้านการเงิน นี่คือตัวอย่าง 5 ข้อที่ผมยกขึ้นมานะครับ สำหรับเพื่อนๆเทรดเดอร์ครับที่ได้ยิน 5 ข้อนี้แล้ว เพื่อนๆอยากจะแก้ไขข้อไหนเป็นอันดับแรกครับ ในมุมของผมนะครับ ผมมองว่าผมจะต้องจัดการเรื่องอารมณ์ให้ได้ก่อน แก้ไขปัญหาที่เกิดจากอารมณ์ให้ได้ก่อนเป็นตัวแรกนะครับ ส่วนตัวที่เหลือล่ะ อย่างเช่น เรื่องของตลาดผันผวนนะครับ เราจะมองว่ามันก็คือเรื่องที่เราไม่สามารถควบคุมได้ แต่เราไม่สามารถเมินเฉยต่อความผันผวนของตลาด Forex ได้ด้วยเช่นกัน เรื่องที่ 2 คือการขาดกลยุทธ์การเทรด แผนการเทรดที่มีประสิทธิภาพ ต้องบอกว่าในโลกของการเทรด การลงทุนนะครับ ไม่มีแผนไหนกลยุทธ์ไหนที่มีความสมบูรณ์แบบ 100% ครับ สิ่งเหล่านี้ไม่มีอยู่จริงครับ มันอยู่ที่ตัวเทรดเดอร์ต่างหากครับ ที่เรารู้จักกลยุทธ์นั้นดีแค่ไหน มีข้อดีข้อเสียอะไรบ้าง และควรจะเอากลยุทธ์นี้ แผนการเทรดแบบนี้ไปใช้ในช่วงเวลาไหนของตลาดครับ ด้านที่ 3 ครับ ความเสี่ยงทางด้านการเงินสำหรับผมผมมองว่าก่อนที่เราจะกระโดดลงมาในสนามเนี่ยก่อนที่เราจะเทรด เราจะกลายเป็นเทรดเดอร์เราก็มักจะได้ยินมาเกี่ยวกับเรื่องของ money management เรื่องของการจัดการการเงิน การกระจายความเสี่ยงและอื่นๆครับที่เป็นพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องเงิน และเรื่องเหล่านี้ครับผมมองว่ามันเป็นเรื่องพื้นฐานซะด้วยซ้ำที่เราควรจะปูพื้นให้แน่นตั้งแต่แรกครับก่อนที่จะลงมือเทรดนะครับแต่สำหรับใครครับที่ติดปัญหาอยู่ตรงจุดนี้อยู่ในเรื่องของพื้นฐานการเงินนะครับไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรครับไม่ต้องโทษตัวเองนะฮะใครยังติดอยู่ตรงนี้ ก็แก้ไขปัญหาณจุดนี้ให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยไปขั้นต่อไปไปแก้ปัญหาด้านต่อไปครับปัญหาด้านสุดท้ายครับนั่นคือข้อมูลประกอบการเทรดที่มากเกินไปแน่นอนครับว่าในตลาดนั้นมีข้อมูลประกอบการตัดสินใจการเทรดเยอะแยะเต็มไปหมดเลยใครที่ติดปัญหาด้านนี้อยู่ครับเป็นเรื่องธรรมดามากๆเลยครับเพราะว่าข้อมูลจากตลาดการเงินทั่วโลกเนี่ยมันมีเยอะซะเหลือเกินแต่ถ้าเราเอากฎ 80-20 มาปรับใช้กับด้านนี้ครับ เราโฟกัสไปที่ข้อมูลเพียงแค่ 20% ที่มีความสำคัญต่อการเทรดของเรามากที่สุดแค่นั้นก็น่าจะเพียงพอแล้วครับแน่นอนครับว่าปัญหาของเทรดเดอร์แต่ละคนก็มีรายละเอียดที่แตกต่างกันไปหัวข้ออาจจะไม่เหมือนกันจำนวนที่มากน้อยของปัญหาอาจจะต่างกันไป แต่อย่าไปกลัวนะครับคุณผู้ชม แต่อย่าไปกลัวนะครับเพื่อนๆเทรดเดอร์อย่าไปกังวลกับมันมากเกินไปเพราะถ้าเราค่อยๆลงมือแก้ไขไปทีละขั้นทีละตอนโฟกัสแก้ไขไปกับสิ่งที่เราเห็นว่าสำคัญที่สุดตามหลักของ 80-20 เนี่ยผมเชื่อว่าทั้งแรงทั้งเวลาทั้งทรัพยากรที่เรามีอยู่นะครับถ้าเราโฟกัสแก้ไขไปที่ปัญหาที่เราเห็นว่าสำคัญมากที่สุดตรงนี้จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเทรดของเราได้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับผู้ชมที่กำลังเจอปัญหาอยู่ฟังถึงจุดๆนี้แล้วรู้สึกมีความหวังมากขึ้นไหมครับผมเองจะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับที่กำลังเจอปัญหาอยู่และฉันจะต้องแก้ปัญหานั้นให้ได้ขอให้สำเร็จลุล่วงไปตามเป้าหมายที่ทุกคนตั้งเอาไว้ให้ได้นะครับสรุปทิ้งท้ายให้คุณผู้ชมกันหน่อยละกันครับแก่นของกฎ 80-20 นะครับการทำน้อยได้มากครับคือการลำดับความสำคัญ จัดสรรทรัพยากรที่มีอยู่โฟกัสไปที่ปัจจัยที่มีโอกาสส่งผลต่อความสำเร็จของเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้มากที่สุดครับแต่นั่นหมายความว่าก่อนที่เราจะใช้กฎ 80-20 มาแก้ปัญหาของเราเนี่ยเราต้องมีเป้าหมายที่ดีซะก่อนนะครับคุณผู้ชมจำคลิปวิดีโอ Smart Framework ในช่อง Uhas ของเราได้ไหมครับในคลิปวิดีโอนั้นเราพูดถึง Framework ที่ช่วยให้เราสามารถตั้งเป้าหมายที่ดีขึ้นมาได้นะครับถ้ายังไม่ได้ดูอย่าลืมคลิกเข้าไปดูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมปาร์ควลากรและพวกเรา uhas.com คงต้องจากกันไปเท่านี้ก่อนอย่าลืมนะครับเทรดให้สนุกเทรดให้ชนะแล้วไว้เจอกันในครั้งหน้าสวัสดีครับ
uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด